สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบีเฮิร์บ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการข่าวเด่นประเด็นดังทุกวันอาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีกับสถานีโทรทัศน์บ้านๆทีวีสถานีของทุกคนครับช่อง 73 และ 117 นะครับรวมทั้ง 113 นะครับจาน PSI ของเรานะฮะท่านผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชม เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของ งานลอยกระทงชาวบ้านหลายๆท่านนะครับก็ กลับบ้านเดินทางกลับบ้านนะครับไปเขาเรียกว่าทอดกฐิน นะครับซึ่งเป็นประเพณีของไทยนะครับช่วงนี้ก็ ขอให้เดินทาง ไปมา อย่างสวัสดิภาพนะครับและปลอดภัยนะครับ ห่างไกลเกี่ยวกับเรื่องของ เสพแล้วขับแล้วก็เรื่องของ เมาแล้วขับรวมถึงอุบัติเหตุด้วยนะครับขับรถกันช้าๆก็แล้วกันนะครับนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องลอยกระทง งานลอยกระทงในช่วงสุดท้ายนะครับในช่วงนี้ เรา ไปชมข่าวแรก เราพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดมุกดาหารครับ ที่มุกดาหารเนี่ยจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเป็นภาคอีสานนะครับเขามีการผลักดันการ เขาเรียกว่าการ สร้างสนามบินมุกดาหารเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนแต่ชาวบ้านบางส่วนเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะ ทั้งที่รอบ จังหวัดของจังหวัดมุกดาหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่นครพนมหรือจังหวัดอุบลเนี่ยเขาก็มีสนามบินอยู่ใกล้ๆซึ่งห่างกันเนี่ยไม่ถึง80โล ก็จะสร้างทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก สนามบินมุกดาหารนะครับที่อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ20กิโลมีพื้นที่ อยู่ในรัศมี5กิโลเมตร7กิโลเมตร แล้วก็ ทั้งหมดเนี่ย26หมู่บ้าน นะครับ7ตำบล26หมู่บ้าน จึงมีชาวบ้านได้รับผลกระทบนะครับจากการก่อสร้างสนามบินจำนวนมากซึ่งชาวบ้านเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ รอบข้างของจังหวัดมุกดาหารเนี่ยก็มีสนามบินอยู่3แห่งทั้งจังหวัดนครพนมสกลนครแล้วก็จังหวัดอุบลราชธานีการสร้างสนามบินแห่งใหม่เนี่ยจะมี ความคุ้มค่าเกี่ยวกับเรื่องทางเศรษฐกิจหรือไม่นะครับนายเสรี อัมวิชาชาวตำบลคำป่าหลายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเขาก็บอกว่าที่ดินของตนเองเนี่ยอยู่ในรัศมีการสร้างสนามบินซึ่งปัจจุบันเนี่ยการสร้างคอกวัวปลูกหญ้าเนี่ย กำลังจะสร้างที่อยู่อาศัยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรพอโดนเวียนคืน จิตก็ตกนิดหนึ่งนะครับเป้าหมายที่วางไว้มันก็ผิดความคาดหมาย ก็ต้องย้อนไปวางแผนใหม่นะครับก็ชะงักในการใช้ชีวิตชั่วคราวโดยรวมคิดว่าจะดีนะครับแต่ความคิดส่วนตัวคิดว่า ไม่สร้างประโยชน์ให้กับเกษตรกรโดยแท้จริง อาจจะมีผลประโยชน์ในการ สร้างคลองน้ำชลประทานเพื่อการเกษตรโดยตนเองเนี่ยเป็นเพื่อน กับเพื่อนเนี่ยนะครับก็เคยคัดค้านตั้งแต่แรกแล้ว เพราะว่าทางฝั่งนี้เนี่ยฝั่งที่มีโฉนดเนี่ยมันหายากเพราะโซนตรงข้ามมันเป็นสปก.นะครับความแตกต่างก็จะแตกต่างกันมากก็อยากคัดค้านไม่อยากให้เป็นสนามบินเขาว่าอย่างนั้นนะคะ อยากจะให้พัฒนาในส่วนอื่นมากกว่าสนามบินเพราะจังหวัดมุกดาหารเนี่ยมีสนามบินรอบข้างทั้งจังหวัดอุบลสกลนครนครพนมนะครับก็พร้อมที่จะใช้แล้วนะครับแต่ความเป็นอยู่ของประชาชนยังลำบากอยู่ขนาดจังหวัดมุกดาหารเนี่ยติดกับแม่น้ำโขงแท้ๆยังไม่มีน้ำขึ้นมา ผันใช้ในการเกษตรตลอดทั้งปีได้เลยนะฮะแล้วเขาบอกว่าจะไปใช้การพัฒนาสิ่งที่มันเกินความจำเป็นไม่อยาก เห็นด้วยเท่าไหร่เขาบอกอย่างนั้นส่วนของเรื่องการเวียนคืนที่ดินครับท่านผู้ชมครับก็อยากจะให้ ได้ราคาที่สูงที่ซื้อมา และไม่แตกต่างจากชาวบ้านอีกคนหนึ่งก็มองว่าชาวจังหวัดมุกดาหารส่วนใหญ่อยากได้สนามบินเพราะเชื่อว่าจะทำให้ทางเศรษฐกิจภายในจังหวัดเนี่ยดีขึ้นทั้งการค้าการขายการลงทุนการท่องเที่ยวการเดินทางเนี่ยมันคล่องตัวแต่การทำประชาคมทั้งสองครั้งที่ผ่านมากลับไม่มีรายละเอียด ในเรื่องของราคาเวียนคืนที่ดิน นะครับซึ่งเป็นสิ่งแรกที่ชาวบ้านอยากจะรู้เพราะว่าบางคนมีพื้นที่ทางการเกษตรเนี่ยเพียงแห่งเดียวหากถูกเวียนคืนก็ไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไรนะครับนะฮะ นายบวนวงศรีเทพชาวบ้านตำบลคำป่าหลายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารได้เปิดเผยว่าอยากจะให้ ทางการเนี่ยมาชี้แจงเรื่องค่าเวียนคืนที่ดินชาวบ้านเนี่ยที่มีที่ดินแล้วได้รับผลกระทบเนี่ย ถ้าไม่ได้สมน้ำสมเนื้อเขาบอกว่าอย่างนั้น นะครับ ถ้าไปซื้อที่ดินที่อื่นก็จะมีราคาสูงส่วนเรื่องสนามบินเนี่ย จะมีความเจริญตามมาเนี่ยเป็นการเป็นอยู่ของชาวบ้านที่มีงานทำนี่คือส่วนที่ดีเขาบอกอย่างนั้นและส่วนที่ไม่ดีก็คือผลกระทบกับพี่น้องที่มีที่ดินไร่นาไม่พอทำกินอยู่แล้ว ที่ดินเนี่ยไม่พอทำกิน นะครับอยากจะให้ชดเชยให้สมน้ำสมเนื้อให้มองเห็นความเหลื่อมล้ำอยากจะให้ชาวบ้านเนี่ย พออยู่พอกิน นะครับเขาบอกไว้อย่างนั้นขณะที่ภาคธุรกิจเชื่อว่า เมื่อมีสนามบินแห่งใหม่และรถไฟฟ้าคู่บ้านไผ่จังหวัดมุกดาหารก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยจังหวัดมุกดาหารก็พร้อมเป็นฮับโลจิสติกในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนและไม่เพียงชาวบ้านมุกดาหารเท่านั้นที่จะได้รับบริการสนามบินแต่ชาวสวรรณเขต ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ก็ นะครับอีกกว่าล้านคนเนี่ยก็ มีความต้องการเช่นเดียวกันเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับด้าน นายสมศักดิ์ศรีบุญเรือง กรรมการเลขาธิการหอการค้าจังหวัดมุกดาหารก็กล่าวว่าพื้นที่ที่จะสร้างสนามบินเนี่ยเป็นบริเวณทุ่งนาครับท้าย โรงงานแป้งมัน นะครับมีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย 2,000 ไร่ครับโดยชุมชนแสดงความคิดเห็นครั้งแรกในเดือนพฤษภาคมครั้งที่2เดือนกรกฎาคมครั้งสุดท้ายเดือนตุลาคมโดย2ครั้งเนี่ย นะครับ ครั้งที่2ในกรมท่าอากาศยานให้บริษัทที่ปรึกษามาออกแบบรันเวย์ และผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมหลังจากออกแบบเสร็จก็เรียบร้อยภายใน2ปีเนี่ยในปี 6566เนี่ยหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของกรรมสิทธิ์ที่ดินเวียนคืน ต้องใช้เวลาอีกประมาณเนี่ย3ปีหลังจากนั้น ก็จะเป็นการก่อสร้างใช้เวลา 3-4 ปีคาดว่าอย่างเร็ว ก็น่าจะประมาณปีพ.ศ. 2570 อย่างช้าก็ 2571 นะครับ นายสมศักดิ์ยังกล่าวอีกว่าส่วนการทำประชาพิจารณ์2ครั้งที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็จะเห็นชอบแต่ก็มีความกังวลในเรื่องการเวียนคืนทางกลุ่มที่ปรึกษาต้องมาทำความเข้าใจเป็นความต้องการของ คนจังหวัดมุกดาหารส่วนใหญ่นะครับ ส่วนได้ส่วนเสียที่มีผลกระทบในการก่อสร้างก็มีเพียงเล็กน้อยและชาวบ้านเนี่ยก็รับรู้ว่าจังหวัดมุกดาหารจะเจริญเศรษฐกิจก็น่าจะเพิ่มขึ้นเราก็รอทางรถไฟคู่บ้านไผ่บ้านไฟนะครับอีกประมาณ4ปีก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ กับการสร้างสนามบินส่วนลูกค้าที่มาใช้บริการคงไม่ต่ำกว่า 100,000 คน นะครับต่อปีรวมถึงชาว ลาวด้วยแล้วก็ชาวเวียดนามแล้วก็ชาวจีนที่จะเข้ามาใช้บริการทั้งนี้โครงการการก่อสร้างสนามบินจังหวัดมุกดาหารนะครับวงเงินในการก่อสร้างประมาณ 5,000 ล้านบาทคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างประมาณปีพ.ศ. 2568 และจะเปิดการบริการนะครับประมาณปีพ.ศ. 2571 ซึ่งเมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จสนามบินมุกดาหารก็จะเป็นสนามบินลำดับที่ 30 ของประเทศไทยอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของ นะครับ การสร้างสนามบินที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ อันนี้ก็ผมก็ว่าน่าจะเป็นโครงการที่ดีแต่ แพงไปไหมตั้ง 5,000 ล้านเนี่ยเอาเงินไปทำอะไรดีไหม นะครับพัฒนาอย่างอื่นดีไหมนะฮะ นะครับ นะเงินก็ยังไม่มีอยู่เนาะประเทศไทยตอนนี้นะครับไปที่จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงรายนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาสัมผัสอากาศหนาวชมแสงสีภูชีฟ้า เมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมาอุทยานแห่งชาติภูชีฟ้าตำบลตับเต่าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนักท่องเที่ยวได้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวชมและสัมผัสอากาศ หนาวนะครับแล้วก็ชมทะเลหมอกในตอนเช้าและก็ชมแสงแรก ของวันที่ บริเวณยอด หัวสิงของภูชีฟ้าซึ่งเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกซึ่งเป็นหนึ่งใน จุดชมวิวทะเลหมอกที่สวยงามของจังหวัดเชียงรายเลยโดยอุณหภูมิตอนเช้า ในวันที่ 5 ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ 12 องศาเซลเซียสซึ่งอากาศกำลังเย็นสบายเลยไม่หนาวหนักนะครับด้านกรมอุตุวิทยาได้พยากรณ์อากาศในพื้นที่จังหวัดเชียงราย อากาศเย็นมีหมอกนะครับ ในตอนเช้านะอุณหภูมิก็ 17 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดเนี่ยไม่เกิน 31 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอย อากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดที่ 12 องศาเซลเซียสและก็มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ อัปเดต นะครับเกี่ยวกับ นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปที่ภูชีฟ้า นะครับ ไปที่ เมื่อกี้ไปที่ภาคเหนือ เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปที่ จังหวัดชุมพรเป็นภาคใต้กันบ้าง นะครับ ที่จังหวัดชุมพรเนี่ย มีความคืบหน้าเกี่ยวกับตู้คอนเทนเนอร์ไม้ยาง เรือของเรือเนี่ยที่ล่มที่จังหวัดชุมพรแล้วก็เกยตื้นที่หาด ทรายลีไม้ยางแปรรูปกระจายเต็มหาดทรายลีไปหมดเลยนะฮะท่านผู้ชมเมื่อวันที่ 5 ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหาดทรายลีอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรเนี่ยพบว่ามีตู้คอนเทนเนอร์บรรจุไม้แปรรูปยางพาราที่ เรือเนี่ยล่มช่วงประมาณตีหนึ่งของวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่พบเศษไม้ยางแปรรูปยาวประมาณ 1 เมตรแล้วก็รอยเนี่ยเกลื่อน ชายหาดเลยนะครับในพื้นที่ชายหาด ทรายลีเนี่ยนะฮะนายพลิชิต จุลชาตินะครับผู้ช่วย ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ศาลกรมหลวงชุมพรเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าช่วง 16:30 น.ของ เมื่อวานนี้นะครับมีตู้คอนเทนเนอร์จำนวน4ตู้มีการผูกโยงด้วยเชือกเข้ามาจากทะเลโดยบรรทุกตู้ ไม่ได้เปิดนะครับ ทางด้าน พันตำรวจเอกสถิตคงเนียนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปากน้ำชุมพร กล่าวว่า ได้รับแจ้งมาช่วงวันเย็นนี้แหละฮะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้แจ้งให้ประกันเรือที่เรือล่มเนี่ยอำเภอสวีเนี่ย และได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงไปดู ส่วนในขณะนี้ ก็ได้รับแจ้งว่ามีเศษไม้ยางจำนวนมากกระจายเต็มไปหมดเลยจึงให้เจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่เนี่ย ทำการ จัดเก็บนะครับ ทางผอ.สำนักเจ้าท่าภูมิภาคของจังหวัดชุมพรก็กล่าวว่าได้แจ้งไปยังบริษัทเรือที่เรือล่มและเพื่อแจ้งให้นำประกันมาดำเนินการหากส่งผลกระทบในสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ตำบลหาดทรายรีทางบริษัทจะต้องรับผิดชอบแต่ในขณะนี้เนี่ยไม่มีรายงานส่งผลกระทบแต่อย่างใดและได้ให้เจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่เข้าไปดูแลและดำเนินการแก้ไขในเบื้องต้นแล้วนะครับ ที่จังหวัดชุมพรก็ เป็นเหตุ เกี่ยวกับเรือบรรทุกตู้ไม้ยางล่มนะครับ ไปที่จังหวัดชลบุรี นะครับที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยท่านผู้ชมครับ ที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยมี เณรวัย19 ปีเนี่ยเดินอ่านหนังสือสอบนักธรรมโทครับ เตรียมเพื่อจะสอบ หวิดมรณะครับหัวกระสุนปริศนาเนี่ยหล่นมาจากท้องฟ้า ต่อหน้าต่อตาเลยนะฮะ ภายในวัดนะครับ จาก Facebook ที่ชื่อว่าพระไพบูลย์สุเมโท ของขวัญจากฟากฟ้าดีนะไม่ตกใส่หัวเณรอันนี้แกโพสต์นะเณรนะครับโพสต์ใครเป็นเจ้าของมารับคืนให้ได้นะเณรกำลังเดินท่องอยู่ นะครับเดินท่องหนังสืออยู่มาตกตรงหน้าพอดีเกือบไปแล้วพร้อมกับ นำรูปภาพลูกกระสุนจำนวนหนึ่งลูกนะครับเอามาโพสต์ ผู้สื่อข่าวเดินทางไปยัง สำนักสงฆ์นะครับ หมู่ที่2 ตำบลสำนักบก อำเภอเมืองจังหวัด ชลบุรี นะครับพบกับเณรสามเณร ไพรัตน์นพรัตน์นะฮะสังโวลีอายุ19พรรษา19 ปีนะครับและพระครูสมุไพบูลย์สุเมโทเจ้าอาวาสวัดสำนักบกได้พาไปชี้ที่จุดที่อ่านหนังสือและจุดที่ลูกกระสุนตกลงมาบริเวณลานวัดนะครับสอบถาม เขาก็เล่าให้ฟังว่ากำลังเดินอ่านหนังสือสอบนะครับเพื่อจะเตรียมไปสอบนักธรรมโทในระหว่างที่เดินอ่านหนังสือเนี่ยอยู่นั้นเนี่ยนะครับ ลูกปืนเนี่ย ตกมายังบนฟากฟ้าครับเสียงดังตุ๊บ แล้วประกายไฟเนี่ย ก็มีแสงประกายไฟเลยนะเพราะกระทบกับพื้นนะครับด้วยความตกใจจึงรีบวิ่งไปแจ้งเจ้าอาวาสวัด นะครับก็ไม่กล้าที่จะออกมาลานอีกเพราะกลัวจะมีอีกลูกหนึ่งดับเบิลมานะครับทางด้านพระครูสมุไพบูลย์เจ้าอาวาสวัดสำนักบกก็เล่าว่าเณรกำลังอ่านหนังสืออยู่เตรียมที่จะสอบอยู่ที่ลานวัดแล้วก็วิ่งเข้ามาหน้าตาตกใจนะครับ บอกว่าลูกปืนเนี่ย ตกเกือบใส่หัวของเณรเลยนะฮะ ให้เจ้าวาดเนี่ยออกไปดูหน่อยนะครับพอมาตรวจสอบก็พบว่ามาจากทางฝั่งว่ามาจากไหน อยากจะฝากถึงคนที่ชอบยิงปืนขึ้นฟ้าเขาฝากมานะครับไม่ว่าจะมีงานอะไรก็ตามเนี่ยอยากจะให้ระมัดระวังแล้วก็คิด ให้มากกว่า นะครับลูกปืนที่ยิงนั้นเนี่ยอาจจะไปตกใส่บ้านคน หรือตกแล้วเนี่ยไปโดนใครเนี่ยก็อาจจะเสียชีวิตนะให้ระมัดระวังอย่าคึกคะนองกันนะจริงๆแล้วการยิงปืนเนี่ยนะฮะ สมัยนี้เนี่ย นะครับถ้าจะยิงปืนเนี่ยนะ อันนี้มันเป็นประเพณีหรืออะไรก็ช่างนะฮะ ของคนไทย นะครับ ปีใหม่ปีอะไรเนี่ยก็เอาปืนมาล้างลำกล้องกันนะผมว่าให้ใช้ลูกแบงค์ดีกว่า นะครับ หรือจุดพลุดีกว่านะใช้ลูกแบงค์เนี่ยมีแต่เสียง นะครับ มีแต่เสียงไม่มีหัวกระสุน นะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะชาวบ้านเขาตกอกตกใจกันนะครับ นะฮะใช้พลุดีกว่าสวยงามด้วยนะครับมีเป็นพลุกระจาย อ่ะเดี๋ยว พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาพบกับรายการข่าวเด่นประเด็นดังในช่วงต่อไปครับท่านผู้ชมครับ กลับมาติดตามรับชมข่าวเด่นประเด็นดังในช่วงที่2ครับท่านผู้ชมครับไปที่ทางมูลนิธิปวีนานะครับแม่เขามาร้องท่านปวีนาว่าสามีเนี่ย ติดยาเสพติดพยายามจะมาง้อขอคืนดีแต่ไม่ยอมเอาลูกไป2คนครับก่อนถ่ายคลิปใช้มีดยาวประมาณ1ฟุต นะฮะกวัดแกว่งไปมาต่อหน้าลูกส่งข้อความมาข่มขู่ แล้วก็เราจะหลับนอนไปพร้อมๆกันก็โพสต์ว่าอย่างนั้นนะครับชาติหน้าเราคงได้เจอกันอีกนางปวีนาก็ได้ประสานทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร นครนายก นะครับแล้วก็พม.ช่วยเหลือเด็กอย่างปลอดภัยนะครับก่อนดำเนินคดีพ่อในข้อหาเสพยาและครอบครองยาบ้านะครับ เหตุการณ์นี้เกิดเมื่อวันที่31ที่ผ่านมานางน้อยนามสมมุตินะครับอายุ29ปีเป็นแม่ และญาตินะครับเข้าร้องต่อนางปวีนาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีนาแจ้งว่านายเจี๊ยบนามสมมุติเนี่ยอายุ35ปีซึ่งเป็นสามีที่กำลัง มีปัญหาที่จะแยกทางกันอยู่นะครับซึ่งตนเนี่ยกับนายเจี๊ยบเนี่ยมีลูกด้วยกัน2คนเป็นผู้ชายทั้งคู่ครับคนโต10ขวบคนเล็ก11เดือน ลูกทั้งสองคนอยู่กับตนย่านสายใหม่กรุงเทพส่วนนายเจี๊ยบเนี่ยไปอยู่ที่จังหวัดนครนายกที่ผ่านมานายเจี๊ยบพยายามที่จะมาขอคืนดีแต่ตนไม่ยอมครับเมื่อวันที่28ที่ผ่านมาเนี่ยนายเจี๊ยบก็มารับลูกครับแล้วก็ขอพาไปเที่ยวพอวันที่30นายเจี๊ยบก็ส่งคลิป นะครับ มีรูปตัวเองกับลูกชายทั้งสอง โดยนายเจี๊ยบถือมีดยาวประมาณ1ฟุตครับกวัดแกว่งไปมาก็น่าหวาดเสียวนะครับ พร้อมกับโพสต์ข้อความว่าเราจะหลับไปพร้อมกันชาติหน้าเราคงได้เจอกันอีกซึ่งตนก็เกรงว่าลูกจะเป็นอันตรายจึงขอให้มูลนิธิปวีนาเข้าช่วยเหลือ หลังจากรับเรื่องนางปวีนาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีนาเนี่ยก็ได้ประสานงานไปที่พันตำรวจเอกธนงศักดิ์คำมาศผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครนายกเนี่ยและประสานงานไปที่นางสาวปริชาติวจนะชริกูลหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดมุกดาหารขออภัยนะครับจังหวัดนครนายกนะครับโดยส่งเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิปวีนาเนี่ยพาแม่และญาติลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือเด็กทั้งสองคนนะครับจนปลอดภัยและรับตัวกลับคืนสู่อ้อมอกของคุณแม่นะฮะด้านพันตำรวจเอกธนงศักดิ์คำมาศผู้กำกับ การสถานีตำรวจเมืองนครนายกเนี่ยเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบพบสารเสพติดในร่างกายของนายเจี๊ยบและพบยาบ้าจำนวน2เม็ดทางเจ้าหน้าที่จึงดำเนิน คดีในข้อหาเสพยาเสพติดและมียาเสพติดยาบ้าไว้ในครอบครอง หากแม่และญาติแจ้งความก็จะ เพิ่มข้อหาเพิ่มเติมต่อไปนะ อันนี้นะฮะ ก็เป็นการเกี่ยวกับเรื่องของพิษของยาเสพติดนั่นแหละผมว่าเหตุผลเนี่ยนะฮะน่าจะ ที่ฝ่ายหญิงขอเลิกเนี่ย น่าจะ เป็นเพราะว่านายเจี๊ยบเนี่ยนะฮะ เสพสารเสพติด นะครับตอนนี้เนี่ย ยาบ้าเนี่ยเริ่มถูกมากนะครับนะพอเสพเนี่ย ตัวสารแอมเฟตามีนเนี่ยเขาก็จะไปทำลายเกี่ยวกับประสาท ระบบประสาท ทำให้มีอาการแบบนี้แหละนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับฝากเจ้าหน้าที่ด้วย นะครับ ช่วยปราบปรามหน่อยเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเนี่ย เดี๋ยวเราไปชมเกี่ยวกับเรื่องข่าว ประชาสัมพันธ์ นะครับที่ เราติดไว้ในช่วง แรกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของงานทอดกฐินที่ บ้านวัดปากของช้างตำบลบางมะขังอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยเนี่ยนะครับโดยมี คุณพิเชษฐ์ นะครับสวัสดีรักษาเนี่ย นะครับเขาเป็นแกนนำในการทอดกฐินรวมถึง ท่าน อดีตกำนันสนิท นะครับ หรือกำนันเบอร์เนี่ยนะฮะตอนนี้เป็นท่านเป็นรองนายกนะ แล้วก็มีผู้ใหญ่เฉลยขุมเพชร นะครับผู้ใหญ่ บ้านหมู่2รวมถึง ชาวบ้าน บ้านปากของช้างหมู่2หมู่3หลายๆหมู่เลยนะครับแล้วก็รวมชาวบ้านใกล้เคียงเนี่ยเข้ามาทอดกฐิน ใน วัดปากของช้าง ซึ่งเป็นงานทอดกฐินแล้วก็มีการจัดงานลอยกระทงกันด้วยนะครับยอดกฐินเนี่ย200,000 กว่าบาทเชียวก็อนุโมทนาบุญด้วยขอบคุณนางรำเนี่ยมาจากวัดแม่น้ำบ้านแม่น้ำ นะครับ วัดบ้านแม่น้ำนะครับโดยทีมงานของ อำนวยโชว์ นะฮะอำนวยโชว์ นะเขามารำให้ นะครับเป็นการรำ หน้ากองกฐินนะครับถวายให้กับหลวงปู่บุญเรือง ที่ชาวบ้านชาวช่องเขานับถือกันเนี่ยนะครับที่ในเขตนั้นนะฮะ นะครับก็ อนุโมทนาบุญด้วยทีมงานข่าวเด่นประเด็นดังเราก็ร่วมนำเงินไป สมทบในการทอดกฐินในครั้งนี้ด้วยในตอนกลางคืนเนี่ยนะครับ มี ดนตรี นะครับเขาเรียกว่ารถแห่ของ หมอแดงเขา นะครับตั้งอยู่ที่หมู่3เนี่ยโอ้โหเล่นกันสนุกสนานเลยเป็นประเพณีของ บ้านปากของช้างนะครับซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของผมนะครับก็ ทางคณะกรรมการทาง กรรมการวัดทาง ผู้นำชุมชนเนี่ยก็ มาร่วมกันทำบุญอย่างสามัคคีกันทีเดียวนะครับท่านผู้ชมต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุนะครับยอดกฐิน 200,000 กว่านะเดี๋ยวปีหน้าจะลองเอาคอนเสิร์ตไปลงบ้างนะฮะดูที่ว่าคนจะเยอะไหมนะครับก็ อันนี้ ข่าวต่อไปเป็นการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่น้ำคูเขามีการจัดประเพณีการลอยกระทงประจำปีพ.ศ. 2565 ตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนตำบลแม่น้ำคูเนี่ยได้จัดกิจกรรมการประกวดนางนพมาศด้วยนะครับในวันที่ 8 พ.ศ. 2565 และ ในงานเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยตอนกลางคืนวันนี้เนี่ยวันที่ 6 ก็จะมีวิทไทเปอร์คืนวันที่ 7 ก็มีศิลปินอีกท่านหนึ่ง ในวันที่ 8 เนี่ยเมื่อจัด ประกวดนางนพมาศเสร็จก็จะมีออยแสงสิน นะครับศิลปินลูกทุ่งอินดี้ดังเข้ามา ร่วมด้วยนะครับโดยคนที่ เป็นแม่งานในครั้งนี้ก็ ท่านนายกติ๊กกฤษดาโชวานิชกูลนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับอันนี้ทีมงานเราก็ไปร่วมงานด้วยนะครับคนดีเราก็ชื่นชมนะฮะนะครับ นะครับต้องขอขอบคุณ ผู้สนับสนุนรายการ นะครับที่ให้เราผลิตรายการดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บีเฮิร์บเนี่ยนะฮะเจ้าของสถานีเลยนะฮะ โรบินสันไลฟ์สไตล์บ่อวินนะครับเต็มเตาหมูกระทะบาติกอินเตอร์เทรดนาวรัตน์ทานสปอร์ตสนธยาการช่างชมรีสอร์ทตำนานชมบริษัทกากันเอนเตอร์เทนเมนต์บูรพาการยาง นะครับก็ มา ร่วมสนับสนุน กับเรานะครับสามารถติดตามรับชมรายการและสาระความรู้ นะครับรายการบันเทิงได้ที่กล่องรับสัญญาณดาวเทียม PSI ช่อง 73 117 และ 113 กล่องรับสัญญาณดาวเทียม PSI ระบบ KU Band ช่อง 73 และ 113 นะครับ กล่องรับสัญญาณดาวเทียม Ideasat ช่อง 97 กล่องรับสัญญาณดาวเทียม Thaisat ช่อง 97 นะครับแล้วก็แฟน Facebook Fanpage นะครับข่าวเด่นประเด็นดังออนไลน์ www. ข่าวเด่นประเด็นดังเว็บไซต์นะฮะแล้วก็ TikTok ข่าวเด่นประเด็นดังรวมทั้ง YouTube ข่าวเด่นประเด็นดังด้วย TikTok ตอนนี้มี ผู้ชม สูงสุดเนี่ยประมาณเกือบ10 ล้านวิวแล้วนะฮะเนี่ยนะฮะ นะครับก็ฝากท่านผู้ชมติดตามรับชมด้วยนะครับทาง ต่างจังหวัดนะฮะและในกรุงเทพก็สามารถรับชมได้นะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดเวลาผมอีกกระแสข่าวต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
baanbaan TV.